สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ Isuzu d-max ปี 2005 สีขาวเดิมๆ สวยๆ นะครับ ไม่มีชน แต่งไว้สวยงามมาก เลขไมล์เพียงแค่180,000กว่ากิโลเองนะครับ เป็นเครื่อง 2.5 เทอร์โบ ท่อพักปลายเลสหมดนะครับ ชุดแต่ง เกียร์ธรรมดา ช่วงล่างดี โช้คอัพ ออสซี่ กันโคลง AC Power ล้อแม็กขอบ 17 ของ Lenso นะครับ ปั๊มเบรกจานโต เจาะเซาะร่อง แต่งไว้สวยมากครับทางขับทางไกลได้สบายภายในสวยเบาะกำมะหยี่ เครื่องเสียงครบ มีกล่อง ECU ด้วยนะครับ พวงมาลัย MOMO ท่านใดสนใจก็สามารถที่จะติดต่อเจ้าของไปดูตัวจริงได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ ผมว่าคันนี้นี่สมบูรณ์จริงๆ ในราคาแสนกว่าบาทนี่คุ้มค่าสุดๆเลยครับ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ ติดต่อไปเบอร์โทรตามที่ให้ไว้ด้านล่างเลยนะครับ โอกาสอย่างนี้หาได้ยากเหมือนกันนะครับ รถสภาพดีๆ สวยๆแจ่มๆ แต่งไว้ดีเจ้าของรักษา อย่าลืมอย่าพลาดกันนะครับ